ก็หลังจากที่เราเนี่ยเล่นเจ้าเกม One Punch Man เนี่ยมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาลองเล่นเกมใหม่กันบ้างดีกว่านะครับกับเกม Pirate Unlimited Battle นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเกมเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม One Piece นั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมีตัวละครที่แบบเยอะมากนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยก็คือจะเป็นตามเนื้อเรื่องเลยนะครับมีด่านอะไรเนี่ยตามเนื้อเรื่องหมดเลยนะแล้วก็สามารถ PVP กับคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็มันจะมี PVP หลายด้านแล้วก็จะมีพวกโหมด PVE นะครับเป็นในโหมดของพวกผ่อนคลายประมาณนี้นะครับเหมือนกับโซนฟรีสไตล์อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูกันก่อนนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งแน่นอนครับเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นเจ้าเกมเกมนี้นะครับมันก็จะสามารถรับของฟรีได้แหละนะก็มีตัวละครอย่างเจ้าคูมะนะครับซึ่งผมเนี่ยก็รับไปแล้วนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะรับฟรีได้อีกหนึ่งตัวนะครับโอ้ในวันที่ 7 ได้อีกหนึ่งตัวนะครับเราสามารถเลื่อนขั้นเจ้าคูมะได้ด้วยนะครับก็จะเป็นสายสะท้อนที่ถือว่าดีมากๆนะครับตัวละครเท่มากโอเคเรามาลองดูทางด้านของ ลูกเรือดีกว่านะครับเดี๋ยวผมหาลูกเรือคนอื่นก่อนละกันนะ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของลูกเรือทั้งหมดนะครับก็คือตัวละครทั้งหมดในเกมนั่นแหละนะครับโอเคตัวแรกนะครับเป็นตัวละครอย่างเจ้าโดรฟามิงโก้นั่นเองนะครับหนึ่งใน7เทพโจรสลัดนั่นเองนะฮะต่อมาครับพลเรือเอกคิซารุนั่นเองนะครับโอ้เท่นะ นี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับต่อมาครับอาโอคิยินะครับตอนที่ยังไม่ได้สู้กับ อาคาอินุนะครับนี่ก็จะเป็นตอนที่ร่างกายครบสมบูรณ์แบบนะครับต่อมาครับจอมเทพเอเนลนะครับเน่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับเป็นคลาส SS เลยนะเนี่ย ต่อมาครับแชงคูสนั่นเองนะครับนี่ ซีจักรพรรดิผมแดงนั่นเองนะฮะต่อมาครับพลเรือโทกราฟนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชมดูดิ เท่มากเลยครับต่อมาครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับหนวดขาวนั่นเองนะครับมาพร้อมกับง้าวเล่มใหญ่เนี่ยต่อมาครับเจ้าเซนโงคุนั่นเองนะครับก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ปลดออกจากผู้นำไปแล้วนะครับต่อมาครับตัวละครอย่างคุณลุงเลลี่นั่นเองนะครับเอ้ยทำไมเลลี่เป็นร่างนี้อ่ะ น่าจะเป็นร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างที่ดื่มอยู่นะครับนี่ครับอาคาอินุนะครับยังเป็นร่างของพลเรือเอกอยู่นะ และก็ตัวละครอย่างแฮนค็อกนั่นเองนะครับ มีคิดด้วยนะซึ่งยังเป็นคิดที่ไม่ใช่2ปีหลังนะครับต่อมาครับทางด้านของเจ้าโมเรียเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นอุซปในโลกใหม่นะครับอ๋อมีตัวละครโลกใหม่กับโลกเก่าครับก็คือหลัง2ปีนั่นแหละนะครับ ตัวละครมานะครับก็จะเป็นเจ้าลอนะครับโอเทอยู่นะนี่ครับไนแมลูฟี่นะครับ อีวาคอกนะครับ ก็เป็นหนึ่งในของคณะปฏิวัตินั่นแหละ โจสนะครับลูกเรือของโจรสลัดหนวดขาวนะครับมีเรื่องของโปรตุกัส DS นะครับซึ่ง S เนี่ยสามารถหาสุ่มได้เลยนะ แล้วก็มีตัวละครอย่างรุจินั่นเองนะครับซึ่งรุจิเนี่ยจะมาในการสุ่มของรอบหน้าด้วยนะครับมีตัวละครอย่างคุมะที่ผมเพิ่งได้มานะครับมีฮอกนะมีฮอกนี่เป็นคลาส S นะครับแล้วก็มีตัวละครอย่างคอกคอนไดนะฮะ มันโก้นะครับตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะนี่ครับแม็กเจลแลนด์นะครับเป็นตัวละครเนี่ยที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะคือมันเก่งมากๆเลยนะครับตอนที่ตบหนวดดำเนี่ยแล้วก็มีตัวละครอย่างเพโลน่านะครับมิสเตอร์ทรีนะครับนามิมิสเตอร์ทูนะครับอัพซาลอมนะครับกับปีศาจผลหายตัวนั่นเองนะฮะอุซบนะครับ โอเคก็ตัวละครประมาณนี้แหละนะครับก็มีตัวละครที่เพื่อนๆน่าจะเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับฮอกแบ็กอะไรเงี้ยนะนี่ตัวละครพวก CP9 อันเก่าก็มีนะนี่ริวมะนะครับ เท่นะ ตัวละครก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆนะครับก็โอเคก็ปกตินะครับประมาณนี้นะฮะโอเคเรามาลองดูวิธีการสุ่มดีกว่านะครับให้เราเนี่ยเข้าไปที่ร้านเหล้าเลยครับ ชึบนะครับนี่มันก็จะเป็นตัวละครของ S นะครับที่ไว้ให้เราเนี่ยได้สุ่มนะซึ่งผม ไม่มีสุ่มผมจะสุ่มแบบธรรมดาเพื่อนๆเนี่ยได้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็จะมีหอยทากสุสานนะครับสุ่มออกมา <laughs> ได้ทหารเรือว่ะ สุ่มอีกทีนึงครับ ปุ๊บโอ้ได้ทางด้านของ มอร์แกนมือขวานนะครับ นี่ทหารเรืออีกแล้วเนี่ย <laughs> เอาทหารเรือไปต่อสู้ดีกว่าวะ นี่ทหารใส่สูทนะครับก็ทหารเรือกันแหละนะ โอเคครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ย ไปทำการ PVP ดีกว่านะครับสังเวียนโจรสลัดนั่นเองนะฮะโอเคท้าสู้ใครดี โอเคท้าสู้คนนี้เลยแล้วกันนะครับ เราจะใช้ตัวละครตัวใหม่เข้าไปนะครับก็คือตัวละครคูม่าที่ผมเพิ่งปั้นไปแล้วก็ตัวละครอย่างรุจินั่นเองนะครับใช้เจ้าลูฟี่ด้วยแล้วก็ เอาชอปเปอร์ไปเป็นตัวฮิลดีกว่า ใส่ตัวละครอะไรไปดีเนี่ย ผมก็ไม่มีตัวละครตัวอื่นเลยนะเอาชอปเปอร์ไปฮิลนะครับแล้วเอาตัวนี้เนี่ยไป boost ละกันนะครับโอเคมา จริงๆเรายังอยู่อันดับท้ายๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบแข่งมากก็ได้นะครับโอเคครับเปิดมาครับเป็นฝั่งผมที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าคูมานะครับตบไปทีนึงครับฝั่งเขายิงสวนกลับมาทีนึงครับคูมาสะท้อนกลับไปครับหายไปหนึ่งครับรุจิเท้าวายุเข้าไปครับหายสองท่านผู้ชม คือเท้าวายุของรุจิเนี่ยถือว่ารุนแรงอยู่นะแต่ว่าผมอยากได้ทางด้านของโซโลโลกใหม่นะครับดูแล้วแม่งโคตรเท่เลย โอเคมา เดี๋ยวเราปั้นโซโลก็ได้นะ โอเคครับไต่เป็นอันดับ 2,500 แล้วกันนะครับมาท้าสู้เลยดีกว่านะครับมาฟังข่าวในรอบนี้มีตัวละครถึง4ตัวแล้วนะโอ้โหแม็กเจลแลนด์ท่านผู้ชมมีรุจิด้วยนะครับโอ้โหรอบนี้ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมฝั่งผมก็ได้เปิดไปก่อนเลยครับทางด้านของลบรุจินะครับแม็กเจลแลนด์พ่นกลับมาทีนึงผมสะท้อนกลับไปนะครับโอ้แม็กเจลแลนด์นี่ล่วงเลยนะรุจิเข้าไปเตะเท้าวายุครับลูฟี่ครับหมัดปืนยางยืดทางด้านของบาซูก้ายางยืดไปหนึ่งครั้งครับนี่ครับโคบี้เข้าไปใช้ไม้ถูพื้นไปดีนึงนะโอเคฝั่งผมเป็นฝ่ายชนะไปอีกแล้วนะครับย้อนกลับมาก่อนแล้วกันนี่ครับมีฮอกเท่ไหมเท่นะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับลด damage ฝั่งศัตรูแล้วก็เพิ่ม attack ตัวเองด้วยนะ โอ้โหเวล28เดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้มีฮอกท่านผู้ชมไป ดูดิมีฮอกมันจะแจ๋วขนาดไหนวะ เปิดมาครับเป็นฝั่งใครที่ได้เปิดก่อนวะเนี่ยโอ้ มีทนายโจสใช่ไหม อุซบยิงมาครับนี่สะท้อนเข้าไปดิอู้ไม่ค่อยเข้าเลยครับท้าวายุไปก็ไม่ค่อยเข้านี่ <laughs> ยกน้ำแข็งขึ้นมานะครับ โจส ต่อยเข้ามาโอเคเฮ้ย ดาบดำของทางด้านของตาเหี่ยวมีฮอกเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเหลือเพียงแค่2ตัวที่พอจะยืนไหวนะครับเนื่องจากผมเนี่ยปั้นแค่2ตัวนั้นนะเนื่องจากไม่มีตัวละครที่ชอบนะครับนี่สะท้อนไฟของคุมานะครับ ถบไปทีนึงครับท้าวายุสลัดเข้าไปครับ โอ้โจสเนี่ยเอาเรื่องจัดเลยนะนี่ท้าวายุเข้าไปดิสเต็ปแดนสวรรค์ นี่ครับตีเข้ามาเรื่อยๆเอ้ยมึนนะมึนนะมึนนะคุมามึนนะ นี่คุมาทุบไปทีนึงเอ้ ด้านของเจ้าชอปเปอร์เนี่ยมาปฐมพยาบาลแล้วเมื่อกี้นะครับนี่อุรันช็อกเข้าไปนะฮะท้าวายุเตะอย่างต่อเนื่องครับตาเหยี่ยวฟันเข้ามาอีกแล้วเหรอทุบเข้าไปทุบทุบทุบเข้าไปตาเหยี่ยวฟันเข้ามาอีกแล้วครับ ลุจิสับเข้าไป <laughs> นักดาบอันดับหนึ่งเหรอครับ <laughs> โอเคมา เราก็ได้เพชรขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ย โอเคเราต้องไปโจมตีอีกสักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากผมเนี่ยไม่มีทางด้านของ ถ้วยในการเปิดให้เพื่อนเนี่ยได้ดูนะครับแต่ว่าถ้าโจมตีไปอย่างนี้เรื่อยๆอาจจะได้นะโอ้ รอบนี้เนี่ยมีทางด้านของไอตัวกระดูกอะจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว มา หูฝั่งเขานะครับมีสโมเกอร์ด้วยนะ นี่ทุบไปก่อนทีนึงครับทางด้านของเจ้าคุมานะครับฝั่งเขาเข้ามาข่วนไปหนึ่งครั้งครับคุมาผมสะท้อนกลับไปนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะรุจิเท้าวายุเข้าไปครับไอ้สโมเกอร์ครับต่อยหมัดควันเข้ามาอู้ลูก้าเข้ามาครับสว่านเจาะสังหารมังกรโอ้โห บาซูก้ายังยืดคืนกลับไปทีนึงครับทุบกลับไปอีกครั้งหนึ่ง จิ้มเข้ามา คุมาครับเข้าโดดไปฟันทีนึงครับโดนเสียบมาด้วยมีดครับสะท้อนกลับไปแล้วกันเนี่ยลูฟี่ก็ต่อยอย่างต่อเนื่องครับเนี่ยเท้าวายุไปหนึ่งครั้งครับซึ่งรุจิน่าจะกลายเป็นยีราฟได้เนาะ <laughs> ถ้ากลายเป็นยีราฟได้โคตรเท่เลยครับลูก้ามาอีกครับผมต้องสะท้อนกลับสักทีนึงนะไม่งั้นผมจะแย่แล้วนะครับสังหารมังกรครับเกือบตายเหมือนกันเอาเลยครับผมจะได้โจมตีไหมเนี่ย วับเข้าไป ปฐมพยาบาลโอ้โหขึ้นมาหนึ่งครึ่งครับ โจมตีไปจิ้มเข้ามา เอาจะเป็นฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับทุบเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับติดคีด้วยนะเมื่อกี้ 6,600 ไปเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าฝั่งเขาก็ติดคีเข้ามาครับ เอ้ยโอ้โหโดนสังหารมังกรเข้าไปครับโอ้โห เจอเลียวม้าเข้าไปไม่รอดนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหตึงจัดเลยเนี่ยตึงมือนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้เนาะก็ไม่ได้เพชรเนี่ยเป็นสุ่มให้เพื่อนเนี่ยได้ดูนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยลองมาเล่นเอาเองเนาะนี่ครับ มันไม่ได้อะไรแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงนะ อ๋อโอเคประมาณนี้นะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะเพื่อนนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ